นะฮะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันพ่อนะฮะซึ่งบางคนบันเทิงหลายคนเนี่ยแหละฮะเขาก็ได้ออกมาโพสต์โมเมนต์เป็นภาพคู่กับคุณพ่อในความทรงจำนะเพราะบางคนก็คือพ่อก็ได้จากไปแล้ว แต่ก็เหลือแค่ภาพถ่ายให้เราได้จดจำใช่ไหมฮะต้องบอกว่าวันนี้เป็นควันควันหลงนะฮะที่เรานำมาฝากกันคนแรกคนนี้เลยเบลล่ารานีนะฮะถึงแม้ว่าคุณพ่อเขาจะจากไปแล้วนะฮะแต่เจ้าตัวเนี่ยแหละก็ยังคิดถึงแล้วก็รำลึกถึงคุณพ่ออยู่เสมอ โดยเบลล่าก็โพสต์ภาพภาพนี้ฮะเป็นภาพวัยเด็กกับคุณพ่อ พร้อมกับเขียนข้อความนะฮะเขาบอกว่า
เขียนข้อความนะครับบอกว่า This little girl need a hug from the sky
อือฮึ
นะฮะแล้วก็รูปหัวใจนะครับซึ่งก็มีแฟนๆเนี่ยเข้าไปส่งก่อนแล้วให้กำลังใจกันเยอะเลยนะครับเช่นเดียวกับแต้วณฐพรที่เพิ่งจะสูญเสียคุณพ่อติ๊กไปด้วยเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวและภาพคุณพ่อทำท่าบินระหว่างไปเที่ยวด้วยกันพร้อมกับเขียนข้อความบอกว่า Blue Picture Bright Memory ไหนใครบอกตาติ๊กบินไม่ได้รูปนี้พ่อขอให้แต้วถ่ายให้เองจำได้เลยว่าแต้วแปลกใจมากเพราะปกติพ่อไม่ชอบถ่ายรูปเลยคิดถึงมากๆจับหัวใจหวังว่าพ่อจะรับรู้และมีความสุขล้นเหลืออยู่บน เทวดาเดินดินบินกลับสวรรค์
ขณะที่แจ๊สชวนชื่นนะฮะทายาทของตลกระดับตำนานเนี่ยแหละฮะก็คือพ่อดมชวนชื่นใช่ไหมฮะที่จากไปเมื่อสามปีก่อนโดยแจ๊สก็ได้โพสต์ภาพคู่กับพ่อดมนะฮะพร้อมกับเขียนเล่าข้อความจากใจถึงพ่อดมนะฮะซึ่งข้อความที่พี่แจ๊สเขาเขียนไว้เขาก็บอกว่ามันเป็นวันที่พ่อเริ่มทรุดหนักสำหรับภาพภาพนี้นะฮะที่เขาโพสต์กันเขาบอกว่าแต่หนูก็ต้องรับงานนี้ให้พ่อแค่ถ่ายรูปไม่ต้องกระโดดโลดเต้นอะไรต้องใส่เสื้อฮู้ตัวใหญ่ๆเพื่อบดบังความผอม มีแต่พวกเราในครอบครัวที่รู้ว่าพ่อเป็นมะเร็ง ทั้งที่แม้กระทั่งตัวกระทั่งตัวพ่อเนี่ยแหละได้จากโลกนี้ไปแล้วพ่อก็ไม่รู้นะฮะว่าพ่อเป็นอะไรพ่อแค่บอกว่าอยากกลับมาทำงานอยากเล่นคอนเสิร์ตกับหนูเพราะพ่อมีความสุขอยากให้วันนี้พ่ออยู่จังเลยที่ผ่านมาหนูละเลยพ่อในหลายเวลาจนเวลาเนี้ยยังรู้สึกว่ายังตอบแทนพ่อไม่เพียงพอเลยนะฮะเราจะคิดถึงคนสำคัญเนี่ยเมื่อตอนจากกันไปมันเป็นเรื่องจริงเนาะใครยังมีพ่ออยู่รีบทำให้เขาภูมิใจในตัวเราให้มากนะครับ พ่อบางคนอ่ะไม่ได้อยากได้เงินจากลูกเสมอไปเขาอาจจะอยากเห็นเราดูแลตัวเองได้ไม่ต้องให้เขาอ่ะเป็นห่วงรักพ่อนะอุดมทรงแสงแล้วเขาก็บอกว่าสุขสันต์วันพ่อครับนะฮะก็เป็นโมเมนต์เกี่ยวกับพ่อที่เขาเขียนออกมานะฮะ
ส่วนบ้านฉัตรบริรักษ์นะครับของบอยปกรณ์ว่าไงบ้างแปะ
บ้านฉัตรบริรักษ์ของคุณบอยปกรณ์เนี่ยแหละฮะถึงแม้ว่าคุณพ่อจะจากไปนานแล้วนะฮะแต่ก็มีคุณแม่นามงามทิพย์เนี่ยแหละฮะทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ดูแลลูกๆทั้งสี่คนนะฮะทั้งบอยน้องพัดแล้วก็อย่างล่าสุดก็คือน้องวันใหม่ใช่ไหมฮะเป็นอย่างดีมาโดยตลอด โดยบอยปกรณ์นะฮะก็ได้โพสต์ภาพแม่กับวันใหม่นะฮะที่นั่งหันหลัง นั่งหันหลังเล่นชิงช้าเนี่ยฮะพร้อมเขียนข้อความบอกว่าเป็นทั้งแม่เป็นทั้งพ่อนะฮะแล้วเขาก็แท็กไปที่อินสตาแกรมของคุณแม่เนี่ยแหละฮะ
อืม
ขณะที่หน่องนะฮะคือพี่หน่องเขาก็จะเกรียนเกรียนหน่อยนะฮะก็โพสต์ข้อความเดียวกับบอยเลยนะฮะแต่รูปเนี่ยทำเอาคนอ่ะ ฮากันทั้งโพสต์เลยนะฮะเพราะหน่องอ่ะแกล้งคุณแม่งามทิพย์หนักนะฮะด้วยการใส่ฟิลเตอร์หนวดเขาให้แม่พร้อมมาเขียนข้อความบอกว่าเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่แฮชแท็กสุขสันต์วันพ่อครับนะฮะอันนี้ก็คือเป็นพ่อจริงๆมีหนวดมีเข่านะฮะ ด้านใบเตยอาสยามกันบ้างนะฮะต้องบอกว่าโอ้โห อันนี้มาอีกแนวหนึ่งนะฮะเพราะว่าเขาจัดหนักให้คุณพ่อเขาทุกปีนะฮะซึ่งปีนี้ ก็หอบเงินปึกใหญ่ๆหลายปึกเลยนะฮะมาให้เป็นของขวัญวันพ่อนะฮะซึ่งใบเตยอ่ะก็โพสต์ภาพพ่อที่กำลังหอบเงินก้อนโตเนี่ยแหละฮะพร้อมมาเขียนข้อความบอกไว้เหมือนกัน Father Day นะฮะก็แฮชแท็กไปหาป้าเขานะฮะเขาว่าเชื่อว่าป๊าป๊าไม่ต้องการอะไรมากนอกจากสิ่งนี้ค่ะอย่างเงี้ย
อืม
เอาไปเป็นทุนการศึกษาให้เด็กๆของป๊าป๊านะ <laughs> รักป๊าป๊าที่สุดในโลก เขาบอกว่าแข็งและแรงมากแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะแฮชแท็กไม่มีทุนการศึกษาในชุดนักศึกษามาหาเราป๊าป๊ากล่าวนะฮะ
อ่า ไม่มีทุนการศึกษาใส่ชุดนักศึกษามาหาเราเออเขาหยอกกันเล่นในบ้าน
โอ้ยอันนี้ก็คืออันนี้คือ เขาหยอกเล่นหรือเขาเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
บ้าเขาบ้าเหรอ
ก็ถึงพิมพ์ขนาดนี้
เขาหยอกเล่น
คือขยี้ป๊าป๊ามากเลยนะฮะแต่ดูจำนวนเงินที่ป๊าป๊าถือแล้วก็โอ้โหแจกทุนการศึกษาได้เยอะเหมือนกันนะฮะถ้าจะแจกจริงๆนะฮะ
เออ ส่วนคนบันเทิงที่ตอนนี้ได้กลายเป็นคุณพ่อแล้วอย่างดีเจเพชรจ้าก็ปลื้มปริ่มสุดๆนะครับหลังอดีตภรรยานิวเคลียร์เนี่ยได้พาลูกชายน้องไทก้าถือการ์ดแล้วก็พวงมาลัยไปกราบที่บ้านซึ่งน้องไทก้าก็กราบจัดเต็มด้วยการทิ้งตัวลงไปนอนกราบเท้าป๊าป๊าเลยนะฮะซึ่งดีเจเพชรจ้าก็บอกว่าโพสต์คลิปความน่ารักของลูกชายพร้อมเขียนข้อความนะครับบอกกราบเท้าวันพ่อพ่อเพิ่งตื่นจู่โจมกันมาทั้งแม่ทั้งลูกมีความสุขมากๆในวันพ่อนะครับขณะที่นิวเคลียร์ก็ได้โพสต์ภาพที่น้องไทก้ากราบเพชรจ้าพร้อมเขียนข้อความว่ากราบพ่อแบบสุดใจ
ดูภาพภาพนี้นะฮะกลับสุดใจไหมล่ะ
สุดใจมาก
อ่ะด้านคุณพ่อโย่งอาร์มแชร์นะฮะต้องบอกว่าเพิ่งได้เป็นคุณพ่อสมใจเนี่ยแหละฮะเป็นพ่อวันพ่อปีแรกของเขานะฮะหลังจากภรรยาคุณก้อยซัตเดเซโกะเนี่ยแหละกำเนิดลูกสาวใช่ไหมฮะน้องอบเชยก็คือกำเนิดมาได้ประมาณเดือนกว่าๆก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยแหละฮะเนื่องในโอกาสวันพ่อคุณพ่อโย่งเนี่ยแหละฮะเขาก็ได้โพสต์ข้อความถึงลูกสาวด้วยนะอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะเขาบอกว่าไงบ้างนะฮะ
เออ เขาบอกว่าบันทึกถึงอบเชยลูกรักวันพ่อปีนี้ปีเป็นปีแรกที่พ่อได้เป็นพ่อของหนูแล้วนะพ่อยอมรับว่าพ่อกังวลและกลัวมากว่าพ่อจะเป็นพ่อที่ดีให้หนูได้หรือเปล่าถึงแม้ว่าพ่อจะยังเลี้ยงหนูได้ไม่ยังไม่เก่งนักแต่พ่อขอสัญญาว่าพ่อจะทำทุกอย่างเพื่อให้หนูมีความสุขและมีรอยยิ้มบนใบหน้าในทุกๆวันนะคะรักหนูที่สุดเลยโอ้เอ๋ยเจ้าอบเชยโยงก้อยโยงน้อยก้อยจูเนียร์อ้าวคล้องจองเชียว
โย่งน้อย ก็จริง
นะฮะ
ก็นี่แหละครับเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะฮะถือว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นของ
เก็บตกควันหลง